มื้อนี้ก็จะพามากินยำแหนมสดจ้ะ จั่งใดล่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วเนาะในช่อง TudTu Tud เนาะค่ะมื้อนี้ก็จะพามากินยำแหนมสดจ้ะมาเฮามาเริ่มกินกันเลยเนาะ โอ้ยอันนี้เป็นใบ อีเลิศหรือใบชะพูของภาคกลาง ยำแหนมสด อืม หอมกลิ่นผักอีเลิศ